สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สิ้น หลวงปู่แสง สิ้น หลวงปู่แสงเกจิดังนครพนมสิริอายุ111ปีศิษยานุศิษย์เศร้าน้อมอาลัย พระเกจิดังนครพนมสิริอายุ111ปีหลวงปู่แสงละสังขารอย่างสงบลูกศิษย์น้อมอาลัยส่งหลวงปู่21 เมษายน 2565 หลวงปู่แสงพระเกจิดังนครพนมละสังขารอย่างสงบสิริอายุ111ปี โดยประวัติของหลวงปู่แสงเป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ลูกศิษย์หลวงปู่แสงอดีตเจ้าคณะตำบลก้านเหลืองอดีตเจ้าอาวาสวัดโพชัยบ้านโพนตูมหมู่ 4 ตำบลก้านเหลืองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมละสังขารอย่างสงบที่กุฏิสิริอายุ111ปีลูกศิษย์เผยว่าวันที่19 เมษายน 65 ที่ผ่านมามีโอกาสได้ไปเยี่ยมอาการอาพาธของหลวงปู่โดยผู้ใกล้ชิดหรือคุณชุติมันเหลนของหลวงปู่ได้แจ้งว่าก่อนหลวงปู่จะสิ้นลมมีโรคประจำตัวคือโรคปอดและโรคระบบทางเดินหายใจมีอาการหอบเหนื่อยอ่อนเพลียเนื่องจากชราภาพมากแล้วก่อนจะละสังขารเวลา 6:20 น.วันที่ 21 เมษายน 2565 ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ